เขมรฝังตัวในป่ารกค่ะ เปิดฉากรบกองโจรกับไทย ยิงถล่มเนิน350 ซุ่มตลบหลังเจอสวนทัพแตกกระเจิงค่ะ แผนชั่วเขมรตบตาไทยถอนตัวเนิน350 ซ่อนตัวในป่าดงดิบ ลอบตลบหลัง ถล่มเนิน350 ไทยรู้ทันแผนสวนเดือดแตกกระเจิงทั้งกองทัพค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 ขึ้นไปบนพื้นที่เนิน350 และปราสาทตาควายช่วงกลางดึก เพื่อตรวจสอบอาวุธและยุทโธปกรณ์จำนวนมาก ที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 ค่ะ ตรวจยึดได้จากฐานปฏิบัติการทางทหารกัมพูชาบนเนิน350 เพื่อยืนยันความเรียบร้อย ความปลอดภัย และการควบคุมสถานการณ์ตามกรอบยุทธวิธีอย่างรัดกุม ในขณะเดียวกันค่ะทางด้านนายกรกฎเกตแก้ว ได้โพสต์ข้อความถึงบริเวณเนิน350 ระบุว่าเนิน350 แตก ระวังสงครามกองโจร แม้ว่าเราจะยึดเนิน350 ได้แล้ว แต่สงครามยังไม่จบค่ะ อยู่ระหว่างการสถาปนาความมั่นคงพื้นที่ เพราะเขมรได้ดักระเบิดไว้จำนวนมาก พื้นที่บนเขาแห่งนี้เป็นป่าดงดิบรก เป็นป่าหินน้อยใหญ่ เขมรอาจยังไม่ลงไปฝั่งเขมรหมด เขมรอาจซุกซ่อนอยู่ในป่าดงดิบป่าหินค่ะ เพื่อรบแบบกองโจร ช่วงที่ทหารไทยกวาดล้างกองกำลังเขมรบนเขาค่ะ ต้องระมัดระวังอย่างมาก เราอาจจะกำลังเจอกับกองโจรเขมรค่ะ ที่แอบดักระเบิด ซุ่มโจมตี และทำสิ่งกีดขวางต่างๆ เพื่อทำลายทหารไทย ซึ่งเขานะคะเคยรบกับเขมรแดง เขมรในเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆค่ะ นอกจากดักระเบิดสังหารบุคคลแล้ว มันยังใช้ระเบิดแสวงเครื่องอีก มันใช้ลูกครก 82 ลูก RPG แสวงเครื่องไว้ทั่วป่าที่เราเข้าไป มีทั้งแบบวางไว้กับพื้น ลากสายสะดุดจุดระเบิดด้วยไฟฟ้า ซึ่งเป็นถ่านไฟฉายค่ะ มีทั้งลากสายไปจุดซุ่มกดระเบิดใส่ มีทั้งแบบแขวนลูกครก 82 ลากสายสะดุดให้ลูกครก 82 ตกลง กระแทกพื้นระเบิด และแขวนลูกครก 82 100 โดยวางไว้บนกิ่งไม้ แล้วกดระเบิดค่ะ เขมรแดงฮุนเซนมันชำนาญเรื่องแบบนี้ ทหารไทยอย่าได้ประมาท เราต้องกวาดล้างพวกมันให้หมด อย่าให้เหลืออยู่บนเขา เราควรตั้งฐานติดหน้าผาค่ะ เพื่อความปลอดภัยจากลูกยาวของมัน ผมเคยเจอมาแล้วในอดีต มันสละฐานบนเขาให้เรายึดเข้าไป แล้วหลังจากนั้นมันยิงลูกยาวปรสปืนใหญ่เข้ามาถล่มเราค่ะ แต่พวกเราปลอดภัย เพราะเราวางกำลังติดหน้าผาทำให้เป็นพื้นที่อับกระสุน หาลูกยาวของมันตก เลยทำให้เราไม่ได้รับอันตราย ซึ่งเขาเนี่ยเคยเจอมาค่ะ จึงได้นำมาเล่าให้กับนักรบรุ่นหลังฟัง เพื่อป้องกันและรู้ทันกลยุทธ์ ยุทธวิธีแบบการรบกองโจรค่ะของเขมรแดงฮุนเซน เพื่อลดความสูญเสียของฝ่ายเรามิได้มีเจตนามาสอน แต่เพราะความห่วงใยนักรบรุ่นหลัง ที่อาจไม่รู้ทันเขมรแดงฮุนเซน จึงเล่าสู่กันฟัง ภาพทั้งหมดนี้ในปี 54 ขณะนั้นพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหม ท่านเป็นผู้การกรมทหารพรานที่ 26 นำทหารพรานเข้ารบกับเขมร จนสามารถยึดเนิน 350 ปราสาทตาควายคืนมาได้ ขออนุญาตลงภาพท่านเพื่อเชิดชูวีรกรรม ท่านรู้พื้นที่ทุกตารางเมตร ผมจึงเชื่อว่าครั้งนี้ทหารไทยจะกวาดล้างทหารเขมร และสถาปนาความมั่นคง ที่พุ่นเส้นตกเขาลงไปฝั่งเขมรได้สำเร็จ และทหารไทยจะปลอดภัยทุกคน ล่าสุดค่ะทางด้านกองทัพภาคที่ 2 รายงานสรุปสถานการณ์ความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ระบุว่าตลอดทั้งวันยังคงมีการเกิดการปะทะด้วยอาวุธหนัก โดยเฉพาะการใช้ปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างหนาแน่น ในพื้นที่ผามออีแดงและภูมะเขือ ส่วนพื้นที่ตาควายนั้น ฝ่ายไทยสามารถยึดที่หมายเนิน 350 และตั้งฐานที่มั่นได้สำเร็จ โดยระหว่างการใช้รถ JCB เพื่อเป็นการเคลียร์พื้นที่ รถเหยียบกับระเบิดทำให้ยางล้อหน้าเสียหาย แต่กำลังพลปลอดภัยค่ะ ต่อมาจึงพบการยิงจากฝ่ายกัมพูชามาอย่างยอดเนิน และในช่วงตอนเย็นตรวจพบการเคลื่อนยานรบ จึงใช้ปืนยิงสกัดไว้ ขณะที่พื้นที่ช่องกลาง และตาเมือนทมฝ่ายไทยตรึงกำลังตลอดแนวค่ะ โดยพื้นที่ตาเมือนทมฝ่ายกัมพูชายิงจรวด BM-21 มายังด้านทิศใต้ของปราสาทตาเมือนค่ะ